ไปกล้องไว้แตกแล้วทุกคน โอ้ไว้เข้า
สมอลตัวหนึ่ง
พีตายตัวหนึ่ง ฝั่งไว้อะระวัง
เข้าไว้เข้า
อยู่ไว้อยู่ โดนแทงน่าจะแจ็คเกิลน่าจะเป็นไว้
ที่บ้านหน้าตาย
ไว้นี่ ฟรีแล้วผมมี defuse ผมมี defuse
ไว้ hack in unranked
ปล่อยผม คนดูผมดูผมดูนี่ดูนี่ดูนี่
อ๋อ เขาบอกว่าผม hack เปล่า เฮ้ยเจอแล้ว
อากาศเย็นดีกว่าข้างนอกอ่ะ
อยู่ในบ้านนี่ผมขอได้ปะ
เอาไปดิ แกไปดิวะ
มันบอกว่าผม hack เว้ย
ลั่นปืนใส่หมา โดนเข้าโมโต ต้องแมทเจ็บ
โอ้โห
ต้องแมทโคตรเจ็บ ต้องแมทตาย
เฮ้ยผมเอง
เม็ด
อะไรคือ now ทำไมมันโอเคอ่ะเดี๋ยว
ไม่รู้มันอยู่ดีๆก็ห้อยมาแล้วก็โดน
เฮ้ย
พลิกมานี่พลิกมานี่พลิกมานี่
ว้าว
ใครควรมี
พลิกมานี่เดี๋ยวพี่แปะแอร์จับให้แล้วเองออกปาก
ไม่ไอ้จับมีคน โอเค
ก็แมทมาตัวนั้น
ผมอ้อมไปยิง
ไม่
ยืนตรงกลาง
อุ้ยอุ้ยกูยิงโดนได้ไง
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
แฮกเกอร์แฮกเกอร์
เอา อ้า
เมนอยู่คน เอาเมนตัวหนึ่ง ใช่
อุ้ย
โอ้ยมันจะไม่อยู่หลังโต๊ะ จะไม่อยู่หลังโต๊ะ
ผมเข้าไปแฮกได้เลยป่ะตัว
ไม่ได้ไม่ได้
แจมเมอร์อยู่นี่กัตเตทอนก็มี เพราะหนึ่งนะได้เจเกอร์นี่
ไม่ได้
ดันเลยดันเลย
จะไม่ยิง jammer
สวย อ้อมอย่างไกล
อยากจะอวดเลยนะ
บนหัววะ เอ้า
ไซอยู่
พี่ขอวานอะไรอย่างเดี๋ยวต่อยให้หน่อย ตอนไหนอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อย โอเคต่อยเลย เฮ้ยตาย
ไม่ไหนก็ถูกแล้วนี่
เสียงอย่างกล้อง
แล้วเป็นไงคุณบอล มืด
มืดเลยอ่ะคือมองอะไรไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวผมรีบเจาะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมรีเกมนะขอบคุณมากการ follow ครับว้าว thank you จิตวิ
แคราน้ำพอมิแคราน้ำพอมิ
ได้แล้ว
ว้าวว้าวว้าว fire อ๋อมันเป็นใครอีกตรงนี้เบิร์นให้หน่อยเบิร์นแฟดหน่อย
ได้
อุ้ย พอเดี๋ยวผมปาชิงไง
คือผมมองไม่เห็นแม้กระทั่ง barricade อะว่าแบบยังไม่รู้เลยว่ามันแบบแตก
จอได้
แค่อยู่นี่
ที่อะไรวะ
ทิ้งความให้นะเท้า
จอตัวนึงจอตัวนึงจอตัวนึง เฮ้ยมีจออีกตัวมีจออีกตัว เอาตายเยเกอร์สะพาน ตาย
เอาทอนเอาใหม่ก็ยิงไม่ตายทอนห้องน้ำทอนห้องน้ำ
ล็อกกลับอยู่
ข้างบนตัวหนึ่ง ที่อยู่ข้างบนแพด โอ้ไม่ตาย
เอาตาย
บนแฮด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 
Can you planting? Can you planting?
เสียงมันไปเหลืองวะ
ไม่เห็นสัญญาณกลางนะ
เออน่าจะเหลือง
สวยแล้วลงเหรอ
ไม่เพื่อนเราไม่รอ โด
เอ้าโดนเฉย
อยู่มาทำเมนตัวนึงขวาแล้วก็บนแฮท ก็เมนแล้วก็เมนแฮท
กูได้ยินเสียงเดินปะ
ก็เดินก็ได้อะ
วัด
เอามันยิงล้มเหรอ
เฮ้ยต้องมีคนเล่นในบอลดูฮอลเวย์ให้หน่อย
ได้เอาเวดูอยู่
ไม่ตาย
ว้าว I got two มันดูว่ากูอะว่ากูเล่นเฮ้ยดูขากูโยเฮ้ย
เอาเลือดไป
เบิ้ล ninety กูไม่ยิงให้มือนะ ninety ไปเขียว เออนี่กูไม่ยิงให้เลย ถ้าเป็นไอพี่ยิงไปแล้ว กูบอกเลยเบิ้ลถ้ามึงขอละ
เอ้าอยู่ rotate site สองตัวเลยพี่บาร์สองตัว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 
จะพูดอะไร
สมาตัว
ทำลายประตูให้หน่อย
ได้แล้ว ผมจะเนตไป หลังกระจกนะ
เดี๋ยวผมจะเฟซแค่ กดด้านขวาให้หน่อย ขอโทษขอโทษ แล้วยังไงเหรอ
แล้วไงใครแคร์
เฮ้ยอย่าเล่น open นะผมดู open เอง อย่ามีใครมาเลย open อ่ะ ผมได้ตัวหนึ่ง open อ่ะ What the fuck is that?
ดูฝั่งห้องนอน เดี๋ยวไปกดดันก็สุดให้
เพียแผ่นมันเล่นหน้าต่างไม่ได้
ว้าว
โดน
ไดนิ่งตัวหนึ่งไดนิ่งตัวหนึ่ง
ลึกไปไหน
ขุดไม่หยุดเลย
เห็นปะ เห็นนะอยู่ในไหนออกมา
ปาเนตไม่หยุดเลย ข้างหน้านะ ไดนิ่งมาไดนิ่งมา
ทะเลตาย
ไม่ตายอ่ะ
ซ้ายขวา
ไดนิ่งไดนิ่ง
ดันยาวบายาว
ตายแล้ว
ไดนิ่งบายาว
นี่ตายแล้ว
เฮ้ยรบกวน
ตายหนึ่ง
กล้าตายปะ
เฮ้ยโอ้โหบายาวตัวท้ายสวยบิ๊กสวย
กูแปะทำไมสองอันสองอัน ไม่ จะเตรียมแข่งไม่นี่หรือว่าดี ไม่รู้นะไม่รู้นี่ก็มั่วนะ
ทะเลตายเดี๋ยวมึงรอดูนะ เดี๋ยวรอดูนะ
ไปรู้
เลตตาย
สวยมาก
เราก็ระเบิด
ใช่พ่นมั่วเยอะ มั่วเก่งอุ้ยโอ้สโนว์โอ้โอ้ เวลามันเปิดประตู
ไปรู้อยู่เลย
ยังรูปอยู่
เอ้ยโอ้ขึ้นไงวะ เอ้ยผมยิงกล้องแมปทิ้งแล้ว อ๋อไม่แตกวะ แตกกล้องแมปแตก
โล่แตก5 4 3 2 1
อุ้ยคารี
ว้าว
โอ้ว้าว
เหลืองเลยเหลือง
มันรู้ได้ไงว่าอยู่นี่ อ๋อมันเห็น
บันไดเมน บันไดเมนลงอีกตัวนึง
ไดเมนเป็นที่พนะ ฉันอยู่ขวา โอเค
You are being tracked. Bomb defuser in place.
มึงจะแท็กกู5 สเต็ปเงี้ยเหรอ
โดนแท็บโดนแท็บโดนแท็บซ้าย
โดนแท็บห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำวางไว้สองลูกห้องน้ำ
ถ้าโดนสองตายมั้ง พูดเลยนะ
เติมไม่ได้เติมคู่เร็วเหรอ
เติมกูเลย
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't so let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.